สวัสดีนักเรียนนะครับ คลิปนี้ครูจะมาสอนวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันชื่อว่า Timestamp นะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการ เช็คชื่อแล้วก็เช็ค สถานที่ที่นักเรียนอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด เราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์กัน แล้วเราก็อยากจะรู้ว่า นักเรียนเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่กันหรือเปล่านะครับงั้นเราก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นตัวช่วยในการยืนยันสถานที่อยู่ของนักเรียนทุกคน ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ไปโหลดแอป Timestamp ได้ที่ App Store หรือ Play Store นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดเข้ามาครับ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกล้องธรรมดานะครับ ก่อนใช้งานเราก็ต้องเข้าไปเปิดตัว จี พี เอส ก่อนนะครับ เพื่อที่จะระบุตำแหน่งได้ นะครับ จากนั้นก็มากดที่ล่างขวานะครับ ก็เข้ามาตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบวันที่นะครับ ก็เลือกตามตัวอย่างนะครับ ให้เห็นว่าเป็นวันจันทร์อังคารพุธนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกด้านล่างนะครับ ก็มันจะเป็นการโชว์สถานที่ที่เราอยู่ ก็ให้เลือกตำบลอำเภอนะครับ แล้วก็มาเลือกข้างๆจะเป็นพิกัดนะครับ ก็เลือกตัวที่สองได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดที่ Show Map นะครับ มันก็จะเป็นการโชว์แผนที่ที่เราอยู่ตอนนั้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า วิธีการใช้งานก็คือเหมือนกับเราถ่ายรูปทั่วไปนะครับ แต่ว่าในหน้าจอเรามันก็จะปรากฏ แผนที่พิกัดนะครับที่เราอยู่ณตอนนั้นนะครับ ก็ ปรับถ่ายเซลฟี่ก็ได้นะครับ หรือจะถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ เพื่อที่จะระบุว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ หลังจากที่เราได้ดูแล้วนะครับ ก็จะให้นักเรียนทุกคน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าตามที่บอกไปนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ ให้เห็นตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ครูเนาะตาม ช่องทางที่กำหนดให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ